สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับ ครับในคลิปนี้เนาะครับเนาะในคลิปนี้ครับกะสิมานำเสนอนะครับแนวสำหรับแนวทางครับ เลขซองแดงนะครับเนาะซองคุดแดงครับ จากสีตีเก่านะครับเนาะจากสีตีเก่าครับกับเขามา สีหางวดนะครับแต่ว่านำเสนอที่ว่านำเสนอเข้ามาถือมาหาสามงวดเดียวครับ งวดที่สองกะหลุดนะครับเนาะสำหรับงวดที่เรียวหลุดครับ จากสถิติซองแดงครับบ่คือเก่าครับพี่น้องครับบ่มีบ่คือเก่านะครับเด้อตะกี้ เลขซองแดงนี่ มีแค่เลขสามตัวหางเดียวเลขสองตัวสามหางแค่นั้นครับ ตอนนี้ก็มีทั้งเลข ชุดมีเลขตันมีเลขกันมีเลขล่องครับแอดกับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเด้อพิจารณาเบิ่งแล้วครับสำหรับ เอฟ ซี ก็ขอมาหลายครับก็เลยเสียมานำเสนอครับ จากการวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนี่ครับเลข ซองแดงนี่ มันว่าคือเก่าครับมันเปลี่ยนไปครับมันเปลี่ยนไปมันคือว่ามันมันบ่มีเลขมันบ่เป็นเลขตัวเดียวหรือบ่เป็นเลขสองหาง คือเก่าครับมันมีทั้งเลขตัดเลข เด่นเนาะครับเนาะเลขร่องเลขกันอีกเนาะครับเนาะแอดกับพิจารณาสังเกตเบิ่งว่า หรือเขาเอาเลขดัง เลขดังมาประยุกต์มาประยุกต์เป็นเลขขุดแดงหรือเปล่านะครับเนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับอย่าว่างวดที่แล้วหลุดเนาะครับเนาะไปเข้าแต่หาสามงวดก่อนครับงวดแรกงวดเดียวเนาะครับเนาะแล้วก็หลุดครับงวดนี้ก็มานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่งครับทางวันนี้บ่เข้ากะแอดกะสิบ่ได้นำเสนอเนาะครับเนาะต่อไปครับเพราะว่ามันเลขมันบ่คือเก่าครับบอกตรงๆเลยพี่น้องครับเลขเขาเจ้ามันเลขบ่คือเก่าหรือเลขหรือเขาเจ้าเขียนขึ้นมาเป็นเลขกระแสครับเลขกระแสถ้าเลขกระแสเลขมันดังสิครับเขาเจ้าขึ้นมาหรือเปล่าครับเนาะนี่ครับถ้าทำพิจารณาเบิ่งครับ วันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับ เลขขุดเลขซองแดงขุดเนาะครับเนาะซองแดงขุดครับ ซองแดงขุดสามตัวเก้าสี่หกครับ เลขตัดก็คือ เก้าสี่เก้าหกสี่หกครับ เก้าสี่เก้าหกสี่หก ชุดสองตัวคือแปดสามแปดห้าครับ แปดสามแปดห้าเนาะครับเนาะ กันเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ แปดสามแปดห้าเลขกระแสแล้วครับเนาะเลขกระแสดังอยู่แล้วครับเลข เลขน่าจะโดนปิดกันมาแล้วครับเนาะสำหรับเลขพวกนี้ครับ ท่านชมพิจารณาเบิ่งนะครับแล้วแคปหน้าจอเบิ่งก็ได้ครับสำหรับแนวทางเลขกุดแดง เพราะว่าแนวทางเลขมันบ่คือเก่าครับจากสถิติใบเก่าๆมันสิเป็นใบจังซี่ครับอันนี้มันเป็นบ่คือเก่าครับ สถิติเป็นใบเก่าเป็นเลข มีตาขุดมีหยังพร้อมเนาะครับเนาะ อันนี้เขาเจ้าขึ้นมามันมีทั้งเลข ตัดทั้งเลขกันทั้งเลขชุดเน้น แอดก็เลยว่ามันบ่คือเก่าครับมัน มันเกิดจาก เลขเขาเจ้าเอามานำเสนอ หรือว่าเขาเจ้า เอาเลขที่ว่าเลขมีกระแสครับ มาเฮ็ดเป็นเลขขุดแดงหรือเปล่าเนาะครับเนาะเพราะว่าข้อมูล ข้อมูลใดมาเนี่ยครับข้อมูลเขาเจ้าก็นำเสนอมาตั้งสี่นะครับเนาะตะกี้นำเสนอเป็นใบ ใบคุดเป็นใบตาคุดตอนนี้นำเสนอเป็นจังสี่นะครับเนาะกับพิจารณาเบิ่งเอาครับ ถามว่าเลขเด่นเลขดัง หมดนี้ครับก็มีอยู่สองตัวครับก็คือแปดสามแปดห้านะครับเลขที่ว่าดังกระแส มีกระแสดังที่สุดนะครับเนาะในช่วงนี้ครับก็ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ผิดถูกกับบ่ว่ากันครับถ้าลวดงวดนี้หลุดก็สิบ่ได้มานำเสนอท่านผู้ชมครับก็ถือว่ามันมันเป็นเลขเป็นเลขเขาเจ้าเลขเขาเรียกว่าพูดตรงๆคือเลขเกาะกระแสนะครับเนาะ เป็นเลขตามกระแสสื่อครับ ว่าเป็นว่าเลขขุดแดงของแท้ครับ ว่าเป็นว่าเลขซ่องซ่องแดงของแท้นะครับเนาะ ครับนี่แหละครับ เพราะว่าแอดกับวิเคราะห์ครับกับวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งตรงๆเลยครับว่าเลขมันไม่เหมือนเดิมครับถ้ามันบ่เหมือนเดิมเฮากะ ถ้าถึกตาเฮาก็จังจัดบ่ถึกตาเฮากะ ผ่านไปเนาะครับเนาะสำหรับ เลขครับ สำหรับเลขขุดแดงนะครับเนาะเลขซ่องแดงครับครับยังไงขอบคุณทุกผู้คนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องเหน่งวังยาวนะครับเนาะจังไดก็ทุกคนครับ มีโชคมีลาภสุขผู้คนนะครับเด้อวันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขต่างๆนะครับเนาะช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะมีการห่างๆเหินหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าก็ มีธุระแต่ว่ากับ พยายาม หาทางมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าครับเลขคำนวณเลขเด็ดดังๆนำฝากเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังคือเก่านะครับเนาะถ้า ช่วงอยู่ตัวก็สิมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังสม่ำเสมอครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเออในใดก็ขอบคุณทุกคนครับที่ยังอยู่เป็นกำลังแรงใจให้กันอีกอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ